ครับสวัสดีครับก็ปัญหาและที่มาของ The King ราชาน้ำมันตาเขาวัวและสัตว์เท้ากีบครับผมก็มาจากโคเนื้อโคนมต่างๆนะครับหรือว่าสุกรที่มีปัญหาเขามีเชื้อราหรือเท้ากีบมีเชื้อรานะครับผมก็โดยเฉพาะครับผมวัวชนนะครับตอนนี้ที่เป็นกระแสเป็นอย่างมากก็มีมูลค่าค่อนข้างสูงครับถึงหนึ่งล้านสองล้านหรือหลักเป็นสิบล้านก็มีครับผมตอนนี้ก็มีปัญหาเขาวัวชนเขาหลุดไม่สามารถใช้ในการต่อสู้ได้บางตัวอาจจะรักษาได้แต่ว่าบางตัวหากเขาเขาของเขาหลุดไปก็ไม่สามารถกลับมาต่อสู้หรือทำการชนได้ครับทั้งเสียเวลาทั้งเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาต่างๆไปเลยครับผมพวกผมก็ เล็งเห็นถึงไอเดียที่จะคิดผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาครับผมก็คิดผลิตภัณฑ์ที่จะมาแก้ไขปัญหาโดยใช้สมุนไพรเข้ามา ใช้เป็นผลิตภัณฑ์ในการที่จะรักษาปัญหาเหล่านี้ครับผม
ครับหลังจากได้ทราบปัญหาของเชื้อราของเขาวัวและสัตว์เท้ากีบนะครับ กลุ่มของผมก็ได้รวมตัว คุยกันว่าได้คิดค้นสูตรร่วมกับอาจารย์สองท่านได้แก่ อาจารย์ดรอาจารย์รัตน์สวนภักดีครับ และอาจารย์อีกหนึ่งท่านได้แก่อาจารย์ดรปิยพรประสิทธิ์คุณครับ จึงได้ คิดค้นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า The King ราชาน้ำมันทาเขาวัวและสัตว์เท้ากีบครับ
วิธีการใช้น้ำมัน The King นะครับ ทำความสะอาดบริเวณที่เป็นเชื้อรา ใช้ผ้าเช็ดเองนะครับ แล้วก็หยดน้ำมัน The King ไปใน บริเวณที่เป็นเชื้อราและรอยแตกนะครับ ทาวันละหนึ่งครั้งนะครับ ติดต่อกันหกวันจะเห็นผลขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ
หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ The King มันจะทำให้เขาแข็งขึ้นเขาเรียบขึ้นแล้วก็ติดแตกได้กับมันง่ายขึ้นครับ ติดใจติดต่อกันประมาณหกวันมันก็เห็นผลครับ
ในอนาคตนะครับทีม The King ของพวกผมนะครับก็จะพัฒนา product และผลิตภัณฑ์ให้ดียิ่งขึ้นนะครับให้เหมาะกับเกษตรกร หลาย ๆ รูปแบบนะครับในตอนนี้นะครับเราเน้นไปทางวัวชนเนื่องจากต้นแบบของเราเป็นวัวชนนะครับแต่ว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะครับสามารถใช้ได้กับสัตว์เท้ากีบทุกชนิดนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจ The King ราชาน้ำมันทาเขาวัวและสัตว์เท้ากีบของพวกเรานะครับก็จะติดต่อได้ทางเพจ Facebook และ TikTok ชื่อ The King ราชาน้ำมันทาเขาวัวและสัตว์เท้ากีบนะครับ
ครับผมขอบคุณคณะ เทคโนโลยีและการพัฒนาชุมชน สาขาสัตวศาสตร์ที่เปิดโอกาสให้พวกกับผมได้มี ทำโครงการต่างๆขึ้นมาและก็ขอบคุณ ไปยังอาจารย์ที่ปรึกษาที่เข้ามามีส่วนช่วยในผลิตภัณฑ์นี้และก็ ขอบคุณอุทยานวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยทักษิณครับผมที่เข้ามามีส่วนช่วยในเงินทุนสนับสนุนและก็ฝึกอบรมกิจกรรมต่างๆและก็ผลักดันให้ทีมของพวกกับผม จะเป็นผู้ประกอบการ ต่อไปครับผม